ปวดตึงเมื่อยตามคอบ่าแล้วก็หลังอาการพวกนี้คืออาการของเส้นยึดเส้นตึงนะคะ หากทิ้งไว้กล้ามเนื้อหดตัวนานๆก็จะเป็นก้อนแข็งตึงค่ะ กดแล้วเจ็บ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้จะมาแชร์ท่าบริหารกล้ามเนื้อนะคะ อย่างแรกที่ต้องมีนะคะก็คือพวกครีมหรือสเปรย์นะคะ ที่จะช่วยในการนวดนะคะ ตัวนี้มันจะไปช่วยให้การนวดเนี่ยนะคะ ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลายลงและกลิ่นเนี่ยมันจะช่วยให้เราผ่อนคลายด้วย มาที่ท่าแรกนะคะ ถ้าปวดคอให้ทำท่านี้ค่ะ เอามือจับไปที่หัวฝั่งตรงข้ามแบบนี้ แล้วกดแบบในคลิปเลยทำประมาณ สิบ วิฝั่งละ ห้า รอบ หรือสามารถเงยคอแบบนี้ หรือขยำที่ท้ายทอยแบบนี้ก็ช่วยลดการปวดคอได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าปวดบ่าให้ทำท่านี้เลยค่ะ เอาแขนนะคะมาไขว้กันแบบในคลิปเลย ค้างไว้ประมาณ สิบ วินะคะทำข้างละ ห้า รอบ ท่านี้นะคะจะช่วยยืดสะบักได้ด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าใครปวดเข่าให้ยืดขาตรงไปแบบนี้ แล้วกระดกข้อเท้าขึ้นค่ะ ค้างไว้ประมาณ สิบ วินะคะทำข้างละ ห้า รอบค่ะ เข่ามันก็จะตึงนะคะ จะได้ยืดเหยียดมากขึ้น แล้วก็แนะนำให้ทำควบคู่ไปกับการทานอาหารเสริมนะคะ ซึ่งสมัยนี้นะคะ คนทานอาหารเสริมกันเยอะมาก เพราะสารอาหารในอาหารเสริมเนี่ยมันจะเยอะนะคะ แล้วก็เข้มข้นทำให้พวกกระดูกหรือร่างกายได้รับการซ่อมแซมเร็วขึ้นค่ะ